ปลาหมึกปลาหมึกไม่เอา
ไม่ใช่ปลาหมึกค่ะปลากรอบค่ะ
อ๋อ
ลูกเหมือนปลาหมึกเลย
ปลาเผ็ดขาวนะคะ
นะวันนี้ก็
ปลาทะเลเผ็ดขาว
ร้านน้ำพริกแม่นกขายได้อีกแล
ตาแดงเหรอส่วนแม่
ค่ะน้ำพริก
้
ดา
ตาแดง
ว
นะคะแล้วพี่ตาแดง
ส่วนแม่ดาก็จะมี
เอาตาหยิบตาแดงด้วยผู้จัดการ
ส่วนแม่ดาก็จะมี
หยิบตาแดงผู้จัดการ
ผักนะคะ เราก็มาซื้อเจียวบองหรือว่าซื้อ
มันย้อนแสง
เสือ
ปลาทอด
มาก
พาไป
หมูทอดที่นี่นะคะ
อ้าว
จำได้หมดแล้วเนี่ย
ขอบพระคุณคร
สัวัสดี
บ โอ
นี่นะคะ
ค่ะ
้ยลูกค้าจำเราได้
FC ตัวจริงนะคะ
สายสมอน
ด้วยนะฮะ
สายสมรขอบคุณค่ะ ตาแดงค่ะ
แล้วแอดแอดชัยก็ไม่เห็นวันเนี้ยแอดชัยแอดมนไม่เห็นใครเลยเห็นแต่รถก่อน
ต้องขอบคุณ FC ตัวจริงนะคะ หลายๆท่านนะคะที่
จำได้หมด
จำได้หมดเลย
ที่มานะคะที่มา
บางทีไม่ค่อยได้คอมเมนต์หรอกเข้าไปกดกดให้ดูกดหัวใจ
อุ้ย แค่นี้ก็ขอบพระคุณแล้วล่ะค่ะ นี่ยังมาอุดหนุนน้ำพริกอีกนะคะ
ตามตามอยู่ตามทุกช่อง
ครับผมขอบพระคุณครับ
ถ้าต้องการผักสดก็
ได้ใส่เสื้อสีเดียวกันด้วยแอดเสือ
มีนะคะ
อ้าว
นี่
ปูเหมือนกันด้วย
ใส่เสื้อสีชมพูปู่ปาริจิตเหมือนกันเลย
นะคะ ใจตรงกันเลยเนาะ
เอาหมูหยองด้วยหรือเปล่า
ตรงใหญ่
หรือจะเอาอะไรเอาหมูหวานใช่ไหมคะ
ใจตรงกันใส่เสื้อสีชมพูเหมือนกัน เอ้า
อ้าว
ถ้าหิวก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็ทางนี้เลยนะคะ
ทางนี้ก็เปิดร้านแล้วนะฮะ
แล้วครับ
นี
อันนี้ก็ฟังเลยนะครับสวัสดีครับ
่ ผู้ใหญ่ใจด
ชิมได้นะคะ เดี๋ยวีไปทำใหม่ๆแล้วไม่นงกินสุดท้าย
นะคะ ท่านนี้ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ก็เลยไม่ได้ขาย
นี่กินก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ
ขอบคุณนะคะที่
ก็ตามด้วยของหวานนะคะ
ลูกค้ามาอุดหนุนนะคะ
นะฮะมีอะไรบ้างครับผม
ของแม่นกนะคะ
ขนมหวาน
มีปลากรอบนะคะอันนี้
นะมีปลากรอบ
นะคะ FC มาช่วยแม่นกนะคะ
มีปลากรอบหนึ่งนะหมูหนึ่งน้ำพริกหนึ่งนะฮะ
ตาแดงค่ะ
เท่าไหร่
น้ำพริกเป็นสูตรตาแดงนะฮะ
สามร้อยค่ะ
ทุกอย่างหนึ่งร้อยบาทนะครับผมราคาเดียวเลยนะฮะ
แล้วก็ของแม่นกค่ะขอบคุณนะคะขอบพระคุณ
ขอบคุณ FC ที่แวะมาอุดหนุนแม่นกนะครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะสา
สา ธุ
ธุขอบคุณค่ะ
ค่ะ
รู้จักทุกคนนะคะ
ไอ้นี่ของพี่อนุวัฒน์อ่ะ
พี่อนุวัฒน์มีอะไร แนะนำ FC จะเหมา
พี่อนุวัฒน์มีอะไรบ้างก๋วยเตี๋ยว
อร่อยทุกอย่างเลยครับ
อ๋อ นี่เอาเอาของไปญี่ปุ่นได้แล้ว
กล่องสวยๆก่อน
ไหนล่ะนุกกี้ไปไหนล่ะยายจะใส่ให้ที
เนี่ยตามจากช่องน้องมนตรีนั่นแหละ น้องมนตรีไอเดีย ก็เห็นเขาลงให้อยู่
ค่ะ ค่ะ
สามห่อร้อย
มีหลายแบบนะคะ
รวมได้ไหมคะ
ได้ครับได้
รวมได้ค่ะ
อันนี้ก็สามห่อร้อยครับ
ขายดีครับวันนี้ ตอนนี้ก็
เทียบเลย อันนี้สามห่อร้อย มันมาไกลมันแตก
นี่ก็สามร้อยเหรอสาม
ไม่ใช่ครับ อันนี้ห่อละอันนี้ห้าสิบแล้วอันนี้สี่สิบ
โอเค
เย็นมาแต่ขายของมานะฮะ
ตอนนี้
นุกกี้ไปไหนล่ะก๋วยเตี๋ยวนะคะนุกกี้จะกินอะไรนี่
โอ้อันนี้อะไร
นี่ของกินเล่นก็ได้กินกับข้าวต้มก็ได้นะคะ
อันนี้อะไรอีก
เอาเอาไปยำปลากรอบค่ะ
อันนี้ห้าสิบสองร้อย
หนึ่งร้อยร้อยครับนะพร้อมทานครับมีพริกเรียบร้อย
สองร้อยสามสิบบาท
เอาปากให้ลูกพี่
เนี่ยสวยหน่อยแต่ไม่ค่อยแข็งแรง
ครับ หัวเราให้อีกนิด
มันสุดท้ายแล้ว
เรียกว่า
สองร้อยสองร้อยเท่าไหร่นะ
ไปตลาดนะ
สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบ
โอ้ ไปอุดหนุนกาแฟโกโก้มาด้วย
ค่ะ ทุกอย่าง
โอ้ ทุกอย่างเลยนะฮะ
อืมนี่แหละค่ะ
เต็มมือเลยแบบนี้เลยนะ
อ่า
โอ้ FC น่ารักจริง
น้ำใจของ FC เนาะ
ๆ นะฮะ ครับผม
น้ำใจของ FC นะคะ
นี่แหละ
นี่ด้วยครับ
อุดหนุนป้า
สาธุสาธุนะคะเหรียญนะคะ
อ๋อมีเหรียญองค์ปู่ด้วยนะฮะ
เหรียญองค์ปู่นะคะ เป็น
เจ็ดสิบสี่สิบบาทมาก